ไม่ได้ทำให้ดูทุกนิ้วนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนิ้วนี้ก่อน นิ้วแม่โป้ โพล่าเจล เล็บแบบนี้ทำยากยากนี่ก็เพิ่งทำครั้งแรก ก็เอาแอลกอฮอล์มาเทใส่ แก้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บีบ เจลของโพล่าเจลลงไปนะคะ เคลียร์ให้มัน อันนั้นเต็มแม่พิมพ์เนาะ ไล่ละอองน้ำ อบด้วยจ้ะ เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดู ฝนจะไหม้แล้วโอ้ยสิบ่ได้ไล่สดดอกเด้อช่วงนี้ เห็นไหมคะ บีออก นี่คือการทำเล็บ โพล่าเจล เดี๋ยวเนซี่ทำให้เสร็จข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวเนซี่ให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อพี่น้องไลฟ์สดบ่ แม่ทำเสร็จแล้วสามนิ้วนะคะ บีบค่อยๆมันก็ออกเลยพี่น้อง ฝนตก เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ อันนี้คือทำกับโพลีเจล ไม่ได้ลงสีอะไรเลยสีเข้ามาแบบนี้ด้วยจ้ะเด้อ สวยไหม เดี๋ยวแนทจะลงเคลือบตกแต่งนะคะ แล้วก็จะทาเคลือบเงาเมื่อจ้ะ ดูซิจะออกมายังไงนะคะ เสร็จเรียบร้อยเวียบแวววับวาววับวาว สวยไหม ทำเองนะนี่ โอเค เดี๋ยวจะไปให้น้องฝนดูก่อน เพราะว่าน้องฝนเป็นคนซื้ออันตัวนี้มาให้เนาะจ้ะ ที่ตกแต่งเล็บเนาะ เพชรเพชรเขาเอิ่นเพชรแล้วก็จะออกมา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเล็บโพลาเจล สวยไหม สามชั่วโมง เล่นงานข่อย สามชั่วโมงเต็มเลย โอเค ได้สำนีก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ในการทำเล็บโพลาเจลครั้งแรก วันแม่
Polygel.
โพลีเจล โพลีเจล
Polygel.
โพลีเจล
Not collagel. Polygel.
โพลีเจล beautiful
Mm.
อืม สามีก็ได้ ไก่ไก่ เอาไก่ไปอบ พ่อใหญ่จะอบไก่ให้กินวันแม่ จะนึ่งข้าวเหนียวตำบักหุ่งเอาพี่น้องโอ้มันก็มีไซส์ไซส์ประมาณตัวละโลกว่าแล้วพี่น้อง เอาไซส์นั่นล่ะ ตัวนั่นล่ะ เอาไปอบให้พ่อใหญ่อบให้กิน อบไก่พริกไทยดำวันแม่ทำนั่นล่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสองห้า
สองสองห้า
สองหนึ่งเจ็ด
โอ้อบไก่ อบไก่กิน Today happy for cooking. I no need to do anything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Big size เลย
Mm.
โอ้ smell nice sauce ส้มตำข้าวปุ้น สตอ พ่อใหญ่ตัดไก่อยู่ สตอกินกับส้มตำข้าวปุ้นโอ้ยหิวข้าวบัดนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆบัดนี้เบิดอยู่แค่นั้นปุ่นสองคนพ่อลูก
เชฟเชฟ
Mm-hmm.
เขาคือดำแท้มันสะท้อนแสง
ที่กิน
Look at chicken beautiful because husband cook หอม
They're going in the sauce or not?
วันนี้ก็วันแม่แห่งชาติขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรือง เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานเด้อพี่น้องเอาอวยพรวันแม่แน่
ขอให้ทุกคน
Do you want the sauce or not?
No thank you.
ขอให้แม่ๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้ลูกของท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังพยายามด้วยสาธุข้าพเจ้าด้วย ตอนนี้กำลังมุ่งหวังส้มตำ
บอก บุ้งอ่าเว้าเร็วเร็วพี่น้องเอ้ยปานจะไปขึ้นอันรถไฟสายด่วน
หนูกำลังจะฝึกเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษถ้ามีวิดีโอจะเอามาให้แม่ลงนะคะ
ฝน
แต่ก่อนเป็นแต่พิธีกรไทย
ฝนมากินแล้วแล้วฝนไว้หา อะไรมันได้
Where are you going? Where am I going to put the chicken?
Perfect thank you darling
นั่นไม่เชื่อเขาอุ้มมาบอกมา
เอาอันอันอวยพรวันแม่ให้ เอฟ ซี แน่
ให้มีความสุขเยอะๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ
เฮ็ดกินข้าวก่อนพี่น้องหิวแล้ว หิวแล้ว